ค่ะเรียนท่านผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการ ท่านผู้ปกครองและก็สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคนสำหรับวันนี้ก็เป็นเรื่องของการรับรางวัลเกียรติบัตรและก็ทุนการศึกษานะคะในเรื่องของการสอบวัดความรู้ความสามารถทางวิชาการ ห้ารายวิชาหลักสำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลายทั้งในจังหวัดพิษณุโลกและก็จังหวัดใกล้เคียงนะคะที่เราสอบไปไปนะคะเมื่อวันเสาร์ที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะแล้วก็ประกาศผลคะแนนไปเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะเกียรติบัตรและ รางวัลเป็นทุนการศึกษานะคะสำหรับ ผู้ที่มีคะแนนได้ สิบอันดับแรกของแต่ละรายวิชาก็คือวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ภาษาไทยภาษาอังกฤษสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมและก็คะแนนรวมห้ารายวิชาหลักนะคะ เราประกาศผลคะแนนเนี่ยนะคะเราก็จะให้รางวัลดังนี้นะคะถ้าเป็นที่หนึ่งคะแนนอันดับหนึ่งของแต่ละรายวิชาจะได้รับเกียรติบัตรและทุนการศึกษาจำนวน หนึ่งพัน บาทนะคะ และก็รางวัลที่สองคือคะแนนเป็นอันดับสองก็จะรับเกียรติบัตรและเงินทุนการศึกษาจำนวนเจ็ดร้อยบาทนะคะและอันดับที่สามก็จะได้เกียรติบัตรและ ทุนการศึกษาจำนวนสี่ร้อยบาทลำดับที่สี่ถึงลำดับที่สิบได้รับเกียรติบัตรอย่างเดียวนะคะอันเงินทุนการศึกษานั้นในรางวัลที่หนึ่ง สอง สามนะคะ สำหรับคะแนนรวมห้ารายวิชาหลัก อันดับหนึ่งจะได้เกียรติบัตรและทุนการศึกษา หนึ่งพันห้าร้อย บาทขออนุญาตนะคะเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนะคะโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีนะคะท่านดรปิยชัยโภจนเดชกุลนะคะท่านรองผู้อำนวยการนะคะท่านรองผู้อำนวยการกลุ่มพนักงานบุคคลท่านรองกนกดาวเดชก้อง ท่านรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการท่านรองพัฒนันชัยรัญญากร ท่านรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป ท่านรองวิไลพรมั่นระวังและท่านรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงาน งบประมาณนะคะท่านรองปุณิชามาเนตรบนเวทีนะคะเพื่อมอบรางวัลสำหรับแต่ละรายวิชา ค่ะสำหรับคะแนนวิชาแรกนะคะสิบอันดับของวิชาคณิตศาสตร์นะคะ คนที่ได้ลำดับที่หนึ่งนะคะคะแนนเต็มสามสิบคะแนนเต็มเลยค่ะ นะคะคะแนนเต็มสามสิบคะแนนได้เต็มเลยนะคะได้แก่เด็กชายวชิรวิทย์พนาอุดมศิลป์โรงเรียนอนุบาลโรจนวิทย์ค่ะ คะแนนอันดับที่สองนะคะได้คะแนนยี่สิบเก้าคะแนนนะคะเด็กหญิงสุภาสุพิชยา แรดทองนะคะโรงเรียนจากกันบุญนะคะ คะแนนอันดับที่สองนี้มีเท่ากันนะคะเท่ากันหลายคนนะคะคนที่สามนะคะเป็นคะแนนอันดับสองนะคะเด็กชายณัฐจรัตน์ถาวรยศนนท์นะคะโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยนเรศวรยี่สิบเก้าคะแนนค่ะ เด็กชายสรวิทย์ทองศรีโรงเรียนอนุบาลโรจนวิทย์ยี่สิบเก้าคะแนนค่ะและเด็กหญิงกิรติกาผู้คำมีโรงเรียนอนุบาลโรจนวิทย์ยี่สิบเก้าคะแนนนะคะ ชุดที่สองนะคะจะมีคะแนนอันดับสองอยู่สองคนนะคะ นี่ชุดที่หนึ่งนะคะ เด็กหญิงสิรินยาพรทองใบโรงเรียนอนุบาลโรจนวิทย์ยี่สิบเก้าคะแนนค่ะเด็กชายเอกรัตน์โพเกิดโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกยี่สิบเก้าคะแนนค่ะ ต่อไปนะคะอันดับที่สามไม่มีนะคะเนื่องว่าเนื่องจากว่าอันดับที่สองนี้ได้สอง สี่ หกคนนะคะก็จะพัดไปเป็นอันดับที่แปดนะคะก็คือเด็กชายสิบประภาสสินไพศาลสกุลโรงเรียนอนุบาลพิจิตรยี่สิบแปดคะแนนค่ะ เด็กชายศิรพัฒน์พัฒนสันติโรงเรียนสินหมินยี่สิบแปดคะแนน และเด็กชายตินกรม่วงเล็กอนุบาลโรจนวิทย์ยี่สิบแปดคะแนนค่ะ ชุดที่สองนะคะ สุดท้ายของวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เด็กหญิงพิทยาพรภูลเกษรโรงเรียนอนุบาลโรจนวิทย์ค่ะยี่สิบแปดคะแนนนะคะเด็กชายณคุณหลักดีโรงเรียนโรจนวิทย์มาลาเบียงค่ะ ทั้งหมดนี้ยี่สิบแปดคะแนนเหมือนกันนะคะเด็กชายคุณอนนท์ขยันกิจโรงเรียนโรจนวิทย์มาลาเบียงเด็กชายทิพเนศศักดิ์กรมโรงเรียนโรจนวิทย์มาลาเบียงและเด็กชายสิงห์ปัณวิทย์แตงสมบูรณ์โรงเรียนโรจนวิทย์มาลาเบียงค่ะ อันนี้คือ สิบอันดับของวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ครูของแต่ละโรงเรียนวันนี้ที่มาให้กำลังใจนักเรียนแล้วก็พี่ๆที่นั่งอยู่นี่คืออะไรคะ เชียร์รุ่นน้องอยู่ใช่ไหมลูกเชียร์รุ่นน้องอยู่ใช่ไหมคะโรงเรียนเดียวกับเราไหมคะ ใครเป็นศิษย์เก่าโรจนวีโรจนวี โรจนวิทย์บารเบียง อนุบาลพิษณุโลก จากกันบู อ่ามีเสียงด้วยนะ รายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ คะแนนเต็ม ห้าสิบคะแนนนะคะห้าสิบคะแนนนะคะ คะแนนเต็มห้าสิบคะแนน นักเรียนที่ได้อันดับที่หนึ่งคะแนนสี่สิบเอ็ดคะแนนนะคะได้รับเกียรติบัตรและทุนการศึกษา หนึ่งพัน บาทได้แก่เด็กหญิงพิชามนสิริโรจน์โรงเรียนอนุบาลโรจนวิทย์ค่ะ อันดับที่สองนะคะแนน สี่สิบ คะแนนนะคะ มีทั้งหมด สาม คนนะคะ ได้แก่เด็กชายพวินกุลฉิม โรงเรียนอนุบาลโรจนวิทย์ เด็กหญิงวชิราพรนิมิตสถิตธรรม โรงเรียนโรจนวิทย์มาลาเบียง เด็กชายคุณอนนท์ขยันกิจ โรงเรียนโรจนวิทย์มาลาเบียงนะคะ และอันดับห้า เพราะว่าคะแนนสามอันดับสองเนี่ยสี่คนก็จะเป็นอันดับห้า ก็คือเด็กหญิงสุพิชาแรดทอง โรงเรียนจากการบุญค่ะ จริงแล้วชื่อตรงหมดเพียงแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้น้องมีสองเยอะเหมือนกันนะคะค่ะอ่าอันนี้เป็นของวิทยาศาสตร์สิบอันดับนะคะ ตรงแล้วนะคะลูกตรงแล้วเนาะอ่าตรงแล้วค่ะ คะแนนสามสิบแปดคะแนนนะคะ เด็กชายพัชรณัฐถิ่นวงยอด โรงเรียนอนุบาลปาริมาพิษณุโลกค่ะ ค่ะ เด็กชายพัฒปัญชิระปิ่นเพชร โรงเรียนอนุบาลพิจิตรค่ะ ค่ะ วันนี้มีพี่น้องตะพานหินพิจิตรมาด้วยนะคะ เด็กชายวชิรากรทับจากโรงเรียนอนุบาลโรจนวิทย์ค่ะ สามสิบแปด คะแนน เด็กชาย กันจันนะไหมคะ ไม่แน่ใจถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ ล่าจอมใจโรงเรียนอนุบาลโรจนวิทย์ค่ะ และเด็กหญิงวรัตคีรดากังเศษทินาธรโรงเรียนโรจนวิทย์มาระเบียงนะคะ จะต้องไปฝึกอ่านภาษาไทยด้วยนะคะเนี่ย เดี๋ยวนี้เด็กๆชื่อยากเนาะนะคะต้องบอกว่าชื่อยากเนาะ จะแอบถามว่าหลวงพ่อวัดไหนตั้งชื่อให้เนาะนะคะนะคะ แต่ชื่อน่าจะเป็นสิริมงคลกับตัวของนักเรียนแหละค่ะนะคะ วิทยาศาสตร์คนสุดท้ายนะคะ คะแนน สามสิบแปด คะแนน เด็กหญิงเขมจิราเสตจันทร์โรงเรียนโรจนวิทย์มาระเบียงค่ะ หนูไปตรงท่านผู้อำนวยการเลยลูก นี่รับคนเดียวเพราะว่ามีเศษหนึ่งคนนะคะ มีซ้ำละ เดี๋ยวต้องให้เว้นจังหวะให้นิดนึง เดี๋ยวจะสับสนเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เด็กเขาก็มีความ ต่อไปเป็นคะแนนวิชาภาษาไทย สิบ อันดับแรก คะแนนเต็ม ห้าสิบ คะแนนเช่นเดียวกันนะคะ ผู้ที่ได้คะแนนเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะ ได้คะแนน สี่สิบสอง คะแนนค่ะ ได้แก่เด็กหญิงเขมจิราเสตจันทร์โรงเรียนโรจนวิทย์มาลาเบียงค่ะ นะคะ คะแนนลำดับที่สอง สี่สิบ คะแนนมีสองคนนะคะ ได้แก่เด็กหญิงชุติการจันทร์สุวรรณโรงเรียนอนุบาลโรจนวิทย์ค่ะ วันนี้มาแล้วใช่ไหมคะอ่า อีกคนหนึ่งคะแนนอันดับที่สองก็คือสี่สิบคะแนนเด็กหญิงเพชรพราวอ่อนภักดีโรงเรียนอิมพีเรียลพิจิตรสองภาษาแต่วันนี้ไม่ได้มานะคะก็เอ่ยนามขออนุญาตเอ่ยนามคะแนนอันดับที่สองนะคะสี่สิบคะแนน อันดับที่ห้าเด็กชายสิบประภาสสินไพศาลสกุลโรงเรียนอนุบาลพิจิตรสามสิบแปดคะแนนค่ะ อิตานันทเพชรอนุบาลโรจนวิทย์สามสิบแปดคะแนนค่ะ เป็นน้องใครนะ ห้านะคะอันดับห้านะคะสามสิบแปดคะแนน อันดับที่ห้าเช่นเดียวกันค่ะเด็กชายวชิรากรทับจากโรงเรียนอนุบาลโรจนวิทย์สามสิบแปดคะแนน อันดับที่แปดนะคะเด็กหญิงภาพิมลเยี่ยมสุวรรณโรงเรียนโรจนวิทย์มาระเบียงสามสิบเจ็ดคะแนน เด็กชายณภัสกรฮิรันคำโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกสามสิบเจ็ดคะแนนอนุบาลพิษณุโลกสามสิบเจ็ดคะแนนค่ะ และเด็กหญิงบุญญพรบัวฉิมนะคะโรงเรียนจากกันบุญค่ะสามสิบเจ็ดคะแนนค่ะ บุญญพรอีกคนหนึ่ง พัทยาไม่มานะคะ พัทยาไม่มาค่ะลูกอิมพีเรียลสอง และจะเหลืออันดับที่แปดก็คือเด็กชายพัฒนรินทร์ปัทมาลัมโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม คนสุดท้ายมาไหมคะ อ่าเรียบร้อยครบหมดแล้วนะคะถ่ายรูปตรงนั้นแล้วก็เดี๋ยวมาถ่ายพร้อมกันของวิชาภาษาไทยค่ะ วิชาสังคมศึกษานะคะคะแนนเต็มห้าสิบคะแนนอันดับที่หนึ่งได้สี่สิบสองคะแนนนะคะได้แก่เด็กชายนนทวัฒน์นุชพ่วงโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกค่ะ และอันดับที่สองนะคะสี่สิบเอ็ดคะแนนมีสองคนนะคะได้แก่เด็กชายชินบุตรราศีโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกและเด็กชายกฤษกรดาจันทาโรงเรียนอนุบาลโรจนวิทย์ค่ะ และอันดับที่สี่นะคะสี่สิบคะแนนนะคะ ได้แก่เด็กชายสุภราทิตพังต่วนโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกค่ะ อันดับที่ห้านะคะคะแนนสามสิบเก้าคะแนนได้แก่เด็กชายชยุทธพงษ์คล้ายขำเรียนอนุบาลปริมาพิษณุโลกค่ะ คุณครูเริ่มจำชื่อได้ละมีชื่อซ้ำนะคะ คะแนนอันดับที่ห้านะคะสามสิบเก้าคะแนนนะคะ ได้แก่เด็กชายทิพเนศศักดิ์กรมค่ะโรงเรียนโรจนวิทย์มาลาเบียงค่ะ อันดับที่เจ็ด สามสิบแปดคะแนนนะคะเด็กชายสิบประภาสสินไพศาลสกุลนะคะโรงเรียนอนุบาลพิจิตรค่ะ สามสิบแปดคะแนนเช่นกันค่ะเด็กชายพัฒปัญชิระปิ่นเพชรนะคะโรงเรียนอนุบาลพิจิตรค่ะ สามสิบแปดคะแนนค่ะเด็กชายปรีพีระมหาปัญญาวงศ์โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามค่ะและอันดับที่สิบนะคะสามสิบเจ็ดคะแนนเด็กหญิงณัฐนิชาธนูสาโรงเรียนอนุบาลโรจนวิทย์ค่ะ เด็กชายวชิรากรทับจากค่ะโรงเรียนอนุบาลโรจนวิทย์ค่ะ เด็กชายระพีพงษ์ปัญญาวงศ์โรงเรียนโรจนวิทย์มาลาเบียงค่ะ เด็กชายลินดนัยไพโรจน์โรงเรียนโรจนวิทย์มาลาเบียงค่ะ และคนสุดท้ายสำหรับอันดับที่สิบวิชาสังคมนะคะเด็กหญิงกมลพรพรหมขันธ์โรงเรียนโรจนวิทย์มาลาเบียงค่ะ สามสิบเจ็ดคะแนนในสี่คนนะคะที่เหลือนั่งลงนะคะอ่าโอเค ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับทุกวิชาค่ะ กับโรงเรียนที่มีนักเรียนได้คะแนนรวมสูงสุดห้ารายวิชาหลักสามอันดับหนึ่งนะคะคะแนนรวมสูงสุดก็คือโรงเรียนอนุบาลพิจิตรค่ะเรียนเชิญตัวแทนคุณครูขึ้นรับเกียรติบัตรค่ะ ยินดีด้วยค่ะท่านรองค่ะนะคะวันนี้ท่านรองผู้อำนวยการมาเองเลยนะคะจากโรงเรียนอนุบาลพิจิตรค่ะ ค่ะสำหรับโรงเรียนที่สองเตรียมตัวเลยนะคะโรงเรียนที่สองนะคะได้แก่โรงเรียนโรจนวิทย์มาลาเบียงค่ะ คุณครูใครคะจำได้ไหมเอ่ยโรงเรียนโรจนวิทย์มาลาเบียงนะคะ อ่านักเรียน อ่านักปั้นมือทอง ที่สามนะคะก็คือโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกค่ะ ท่านรองผู้อำนวยการมาเองอีกแล้วนะคะค่ะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเด็กๆของโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกค่ะ ค่ะก็ขอแสดงความดีกับทุกโรงเรียนแล้วก็ คุณครูทุกท่านแล้วก็เด็กๆที่น่ารักน่ารักแล้วก็เก่งด้วยสำหรับคะแนนรวมห้ารายวิชา หลักนะคะคะแนนรวมก็คือสองร้อยสามสิบคะแนนนะคะคนที่ได้คะแนนรวมระดับหนึ่งก็จะได้เกียรติบัตรพร้อมทุนการศึกษา หนึ่งพันห้าร้อย บาทอันดับที่สองได้เกียรติบัตรพร้อมทุนการศึกษา หนึ่งพัน บาทและอันดับที่สามก็จะได้เกียรติบัตรและทุนการศึกษาห้าร้อยบาทนะคะที่เหลือก็จะรับเกียรติบัตรอย่างเดียวนะคะ ค่ะ อันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง คะแนนเต็มสองร้อยสามสิบคะแนน อันดับที่หนึ่งได้คะแนนรวมหนึ่งร้อยแปดสิบสองคะแนน อ่าอย่างอย่างน้อยมันต้องมีคณิตศาสตร์เต็มเนาะอ่านะคะ เดาสิคะ ลองบอกชื่อสิลองเอ่ยมาสักคน อ่าได้แก่ เด็กชายสิบประภาสสินไพศาลสกุลโรงเรียนอนุบาลพิจิตรค่ะ คนที่ได้เต็มวิชาคณิตศาสตร์นะคะเอ่อแล้วครูก็แอบรู้มานะคะว่าคณิตศาสตร์เขาเจ๋งจริง อันดับหนึ่งทุกสนามนะคะทุกสนามก็แสดงด้วยนะคะ คะแนนอันดับสองได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าคะแนนนะคะ อ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าคะแนนอ่า มาจากโรงเรียน โรจนวิทย์มาลาเบียง ได้แก่เด็กชายคุณานนท์ขยันกิจค่ะ ต่อไปอันดับที่สามนะคะคะแนนรวมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนนะคะ มาจากโรงเรียน อนุบาลพิษณุโลกนะคะอันดับที่สามนะคะ ได้แก่เด็กชายสุภราทิตคลังตวนค่ะ เนี่ยอันนี้อันดับที่สามนะคะเกียรติบัตรทุนการศึกษาห้าร้อยบาทค่ะ
ท่านรองผู้อำนวยการท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการ คณะครู ทุกท่านแล้วก็สวัสดี ลูกๆทุกคนครับสวัสดีครับ เรียนท่านผู้ปกครองนะครับแล้วก็ ลูกๆนะครับระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหกนะครับก่อนอื่นวันนี้ต้องแสดงความยินดีกับท่านผู้ปกครองแล้วก็โรงเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมของโรงเรียนในเรื่องของการวัดระดับความลูกๆนักเรียนนะครับเห็นมีในชั้นป สี่ ป ห้า แล้วก็ป หกแสดงความยินดีกับทุกโรงเรียนนะครับในจังหวัดพิษณุโลกปีนี้เนี่ยมีจำนวนนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการในเรื่องการวัดระดับความรู้ จำนวน สองพัน คน สองพันสามสิบสอง คนนะครับ ถือว่าเป็นความสามารถนะครับ เมื่อกี้บอกว่ามีนักปั้นมือทองด้วยนะครับของแต่ละโรงเรียนนะครับในระดับชั้นประถมศึกษา แสดงความยินดีอีกครั้งครับแล้วก็ขอให้พัฒนาตนเองแล้วก็วางแผนนะครับในเรื่องของการเรียนต่อดูแล้วเนี่ย ทุกโรงเรียน เราจะเห็นว่ากิจกรรมนี้เนี่ย มีนักเรียนแล้วก็โรงเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมทั้งในจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงเห็นมีจังหวัดพิจิตรด้วย นะครับก็ อย่างน้อยที่สุดนะครับในนักเรียนชั้นป หก ก็เป็นการสร้างขวัญแล้วก็กำลังใจให้กับนักเรียนนะครับในการที่จะเข้าศึกษาต่อ ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยในระดับชั้นป หก เข้าเรียนต่อในระดับชั้นม หนึ่ง แล้วก็ม สี่ ก็จะเป็น ช่วงของการสมัครนะครับในห้องเรียนพิเศษเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ปกครองนะครับแล้วก็แสดงความยินดีกับท่านผู้ปกครองรวมถึงโรงเรียนในทุกโรงเรียนด้วยครับ เป็นกำลังใจให้แล้วก็แสดงความยินดีอีกครั้งครับ เฉลิมขวัญสตรีหนึ่งร้อยหนึ่งปีแห่งคุณภาพและคุณธรรมสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะคะเดี๋ยวลำดับต่อไปจะเป็นการบันทึกภาพรวมทุกกลุ่มสาระ